Bold Story
จะมาขึ้น ภูทอกนะคะ ที่วัดภูทอกค่ะ จังหวัดบึงกาฬนะคะ
ค่ะตอนนี้เราก็เดินขึ้นมาถึงชั้นที่2แล้วนะคะ ระหว่างชั้นที่1มาชั้นที่2ค่ะ ลักษณะจะเป็นบันไดแนวเส้นตรงนะคะ เป็นทางชันขึ้นไปค่ะ ยังไม่พบทางที่เป็นลักษณะอ้อมเขานะคะ
คุณยายคะ อันนี้
ค่ะ ตอนนี้จากชั้นที่2แล้วก็กำลังจะขึ้นไปชั้นที่3แล้วนะคะ ก็เห็นว่าจะมีความชันเพิ่มขึ้นนะคะ แล้วก็วันนี้เป็นวันที่2แล้วค่ะ ที่พาคุณยายขึ้นเขานะคะ วันแรกก็จะขึ้นอยู่ที่ภูลังกาค่ะ วันนี้เราก็จะขึ้นมาที่ภูทอกนะคะ
เนี่ยค่ะทุกคน อันนี้ก็เป็นทางขึ้นชั้น4นะคะ ค่ะทุกคนค่ะ ตอนนี้ก็เดินมา ถึงบริเวณ หน้าผานะคะ สวยมากเลยค่ะ
ตัวเนี้ยโบโบนี่โบ
น้องบน เหมือนหนังเรื่องไอ้เหินฟ้า ท้อฟ้า ไม่ใช่ไหม ไม่ใช่คนละเรื่อง
สวย
สวย <laughs> คนละเรื่อง ทุกคนคะ ตอนนี้ก็เดินมาถึงบันไดวนแล้วนะคะ มาถึงบันไดวนแล้ว นี่ มันเป็นหน้าผา ก็จะมีความหวาดเสียวนิดๆ อันนี้แค่ชั้น4เองนะคะทุกคน มี7ชั้นนะคะ เดี๋ยวให้ดูด้านล่าง รอบเมืองสวยมากค่ะทุกคน สวยมาก ทุกคนตรงนี้ค่ะ รากไทรพัน ก้อนหิน เป็นการออกแบบโดยธรรมชาติ สวยงามมากๆค่ะ นี่ให้ดู ค่ะ ต่อไปก็เป็นบันไดทางขึ้น ก็จะมีความอีดแอดอีดแอด นิดหน่อยนะคะ สัมผัสได้ว่าเป็นบันไดไม้นะคะ <laughs> ก่อนที่จะลงเท้าก็ต้อง เหยียบช่างก่อนนะ <laughs> แต่ว่า ดูไม้แต่ละแผ่นแล้วค่ะทุกคน แข็งแรง แข็งแรงทนทานนะคะ ไม้แผ่นหนา
มันเหนื่อยตอนช่วงขึ้น
ขึ้นตอนเหนื่อยตอนขึ้นน่ะมันขึ้นอย่างเดียว
ถ้าเดินรอบๆอะสบาย
เป็นทางชันขึ้นไปนะคะ เป็นทางชันขึ้นไป ทุกคนดูหน้าผานะ ก็จะมีรอยแกะ หินเพื่อให้ เดิน สร้างบันไดเดิน ได้ สะดวกนะคะ สวยมากๆค่ะ คุ้มค่าต่อ การขึ้นมา สวยงามมาก ชึบ วิเรเยนะ ทุกขมัจเจติ บุคคลล่วงทุกข์ได้เพราะความเพียร สถานที่ของผู้ทรงศีลห้ามส่งเสียงดัง ห้ามขีดเขียนหิน ถ้ำงาช้าง ปฏิบัติตนด้วยความสำรวมนะคะเพื่อนๆ โอ้ย ตรงนี้ค่ะ พีคมากๆ เป็นแผ่นบันไดไม้3ขั้นค่ะ เป็นแผ่นบันไดไม้3ขั้น พูดผิด เป็นแผ่นบันไดไม้3ท่อน นะคะ ต้องเดินด้วยความระมัดระวังนะคะ เดินช้าๆไม่รีบนะคะ นี่เป็นดิน เนี่ยค่ะ เป็นไม้นะคะ เป็นไม้ค้ำทั้งหมด ใช้ไม้ทำนะคะ ต้องเดินด้วยความระมัดระวังไม่รีบ แล้วก็ ต้อง หากถ่ายวิดีโอถ่ายรูปนะคะ ก็ต้องมีสติด้วยนะคะ ก็จะเป็นจุดชมวิวอีกจุดหนึ่งนะคะ
นี่เป็นริมผา ว้าว Amazing Amazing Thailand แม่ต้องถ่ายตรงนี้แล้วแหละ สวยมาก จะเป็นหิน ผาคนละท่อนนะคะ อยู่ตรงกลางแยกท่อนกัน แล้วก็จะมีสะพานไม้เชื่อม สวยมากเลยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวให้ดูนะคะ เป็นลักษณะ แขนหินอะเป็นลักษณะแขนยื่นออกมานะคะ เป็นบันไดไม้เชื่อมนะคะ ระหว่างหิน บันไดไม้ตรงนี้มีที่ค้ำคอ นะคะ ความงดงามของธรรมชาตินะคะ สวยงามมาก ลมเย็นมากเลย อ๋อตรงนี้ มีพระพุทธรูปด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาสักการะ
ค่ะจุดนี้นะคะก็เป็นบริเวณนะคะประดิษฐานพระพุทธรูปองค์หลวงปู่โตค่ะ แล้วก็สามารถที่จะชมวิวนะคะ รอบเมืองบึงกาฬนะคะ ได้จากจุดนี้ด้วยค่ะ ขึ้นมานะคะรู้สึกว่าอากาศเย็นสบายค่ะ ลมเย็นมากๆเลยนะคะที่จุดนี้ ค่ะหลังจากที่เราได้กลับสักการะองค์หลวงปู่โตเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็กำลังจะเดินทางขึ้นไปที่ชั้นที่ 6 ค่ะ
ขึ้นชั้น6 ชันมาก เป่าปากแล้วนะคะตอนนี้ <laughs> ไปค่ะ วันนี้
ช่วยเหลือตัวเอง
พาตัวเองก่อนนะคะ นี่
ค่ะเดี๋ยวตอนนี้โบกับแม่จะรออยู่ข้างล่างให้เบลขึ้นไปสำรวจข้างบนก่อนจะขึ้นไปนะคะ
5:30อะไรนะ ทำไมล่ะ
สรุปว่าทางตันค่ะทุกคนค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปอีกด้านหนึ่งนะคะ ว่าจะมีทางขึ้นไปชั้นบนหรือเปล่านะคะ
ไปค่ะ นี่ค่ะทุกคน ชั้นที่7
ค่ะสรุปว่าชั้นบนนะคะชั้นที่7ชั้นบนสุดนะคะไม่มีอะไรนะคะทุกคนค่ะเป็นแค่พื้นเขาแล้วก็มี ป่านะคะต้นไม้แล้วก็พงหญ้าแค่นั้นเองค่ะทุกคน
ตอนนี้เราเดินลงบันไดมาลงมาชั้น5แล้วนะคะ จากชั้น6ลงมาชั้น5นะคะ เห็นต้นไม้ใหญ่ คือใหญ่มากอะค่ะ ประมาณ 5 คนโอบได้ ใหญ่มาก ประมาณ 5 คน 6 คนโอบได้นะคะ นี่ค่ะทุกคน แบบ กล้องแพนไม่ถึงยอดนะคะ เดี๋ยวให้ดูยอดนะคะ คือยอดนี่แบบเลยขึ้นไปน่าจะถึง ชั้น 7อะค่ะ จากชั้น 5 สูงมากแล้วก็คิดว่าอายุน่าจะแบบ หลายร้อยปีนะคะ มีอยู่ ที่เห็นหลักๆมีอยู่ 1 2 3 4 ต้น 5 ต้น ก็บริเวณชั้น 5 อีกด้านหนึ่งนะคะ ที่เราไม่ได้เดินขึ้นมา จะเป็น ลาน องค์พระพุทธรูป นะคะ ของหลวงปู่
พระเกจิ พระเกจิทั่วไทย
พระเกจิ ทั่วประเทศไทยนะคะ ก็จะมี องค์หลวงปู่เพ็งนะคะ หลวงปู่มั่น หลวงปู่บุญมา หลวงปู่แหวน หลวงปู่พรหมนะคะ หลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะคะ หลวงปู่ศรี หลวงปู่สุวัต หลวงปู่อ่อนสา หลวงปู่สิงห์ทอง หลวงปู่บัวพา หลวงปู่สาม หลวงปู่ เยอะมากเลยค่ะทุกคน นะคะ ยาวไปถึงนู่นเลย นะคะ หลวงปู่พุทธ ธานิโยนะคะ วัดป่าสารวัน นครราชสีมานะคะ หลวงปู่แตงอ่อน หลวงปู่บุญเพ็ง หลวงปู่ทองพูนนะคะ นี่ ตรงนี้ น่าที่จะ มานั่งสมาธิปฏิบัติธรรมมากๆเลย นะคะ เยอะมากเลยค่ะ น่าจะเกือบร้อยองค์ได้นะคะ เรามาสักการะ องค์พระพุทธรูปก่อนนะคะ เมื่อสักครู่ก่อนขึ้นมานะคะ ขอจะเล่าให้เพื่อนๆฟังนะคะว่าก่อนขึ้นมานะคะก็เจอ พระสงฆ์ท่านนะคะ ท่านก็ มีอายุได้80ปีแล้วท่านก็ขึ้นมาบน นี้เหมือนกันนะคะมาจากจังหวัดกาญจนบุรีค่ะท่านบอกว่าอยากมาเห็นสักครั้งหนึ่งนะคะก็เดินขึ้นมาข้างบน ด้วยตนเองนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น ลานปฏิบัติธรรมนะคะ ให้ดูนะเป็นลานปฏิบัติธรรมนะคะ ของพระคุณเจ้าท่านนะคะ พระพุทธรูป นี่เป็นลานปฏิบัติธรรม เดี๋ยวเรามาสักการะ กราบไหว้พระพุทธรูปก่อนนะคะ ค่ะตอนนี้เราก็ลงมาจาก ชั้น 5 ลงมาชั้น 4 นะคะ ตรงนี้จะเป็นเพิงหินนะคะ แล้วก็เป็นทางลงลอดหิน ลงไปนะคะ ก็ให้เดินด้วยความระมัดระวังนะคะ เพื่อนๆ เย็นมากเลยค่ะ ช่องหินเป็นช่องหินผาหินขึ้นไปนะคะ รู้สึกว่าแบบเย็นมากๆนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็ได้ขึ้นมาที่ภูทอกนะคะ เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมของพระสงฆ์นะคะ แล้วก็เป็นสถานที่ประดิษฐานองค์พุทธรูปของเกจิชื่อดังทั่วเมืองไทยเลยนะคะ ก็ วันนี้มีความแบบสงบใจแล้วก็มีความสุขมากๆค่ะ สถานที่ก็จะเป็น สถานที่ เป็นต้นไม้ใหญ่ๆร่มรื่นนะคะ เป็นผาหิน เป็นลานปฏิบัติธรรมนะคะ เป็นวิวทิวทัศน์มองเห็นวิวทิวทัศน์ที่แบบสวยมากๆ รอบจังหวัดบึงกาฬเลยนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ ให้การรับชมนะคะ แล้วก็โอกาสหน้าถ้าได้มีโอกาสไปที่ สวยๆหรือเป็นที่เที่ยวที่ไหนนะคะ ก็จะมา ถ่ายให้เพื่อนๆได้ชมกันอีกนะคะ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย